บรรยากาศสงบสงบ ลมเย็นๆ นักท่องเที่ยวก็จะมาแวะถ่ายรูป มาไหว้พระ ขอพร หลวงพ่อหยกขาว ซึ่งหลวงพ่อหยกขาวประดิษฐานอยู่ใน โบสถ์กลางน้ำ หลังนี้ครับ ไปดูข้างในโบสถ์ครับนิดนึง ผ่านมา 20 ปีบรรยากาศ ยังสวยงามเหมือนเดิมหรือเปล่า ไปดูกันครับ นี่ครับ ตรงกลางจอจะเป็น หลวงพ่อหยกขาว นักท่องเที่ยวที่แวะ มาวัดล้านขวด ก็จะมากราบขอพรหลวงพ่อหยกขาว ซึ่งประดิษฐานอยู่ใน โบสถ์ หรือสิม กลางน้ำหลังนี้ครับ โอเคไลฟ์นี้ดูสั้นๆครับ ไว้ค่อย